ค่ะ MX Protein นะคะต้องบอกว่าเหมาะกับใครบ้าง อันดับแรกเลยนะคะ MX Protein เนี่ยต้องอธิบายก่อนว่าก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นโปรตีนสกัดจากพืชนะคะแล้วก็ยังอุดมด้วยถั่วนานาชนิดค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกเลยนะคะคนที่รักสุขภาพหรืออยากจะดูแลสุขภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่ป่วยมีโรคประจำตัวหรือคนที่แข็งแรงดีค่ะแต่ว่าอยากดูแลสุขภาพเป็นพิเศษนี่เป็นกลุ่มแรกเลยนะคะเนื่องจากว่าคนเราเนี่ยต้องการโปรตีนเป็นหลักอยู่แล้วโดยเฉพาะหน่วยย่อยเล็กๆของโปรตีนก็คือกรดอะมิโนค่ะนะคะเพื่อที่จะเสริมสร้างและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอและที่สำคัญเลยนะคะโปรตีนที่เป็นกรดอะมิโนต่างๆเนี่ยนะคะเมื่อเราได้รับประทานเข้าไปนะจากอาหารแล้วเนี่ยก็จะช่วยให้นะคะเพิ่มภูมิต้านทานของเรานะคะแล้วโปรตีนก็ยังช่วยให้อิ่มนานด้วยนะคะแล้วก็ยังช่วยทำให้ระบบต่างๆในร่างกายเนี่ยทำงานได้ดีดังนั้นค่ะคนที่ขาดโปรตีนก็มักจะมีปัญหาสุขภาพด้วยนะคะดังนั้นกลุ่มแรกเหมาะกับคนที่ต้องการดูแลสุขภาพค่ะและที่สำคัญนะคะอันนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึงคนที่สนใจในการรับประทานโปรตีนจากพืชแทนโปรตีนจากสัตว์ในปัจจุบันนะมีเยอะขึ้นนะคะเนื่องจากว่าโปรตีนจากพืชเนี่ยไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะและที่สำคัญเลยก็คือมีผลการวิจัยเยอะแยะมากมายเลยนะคะระหว่างการรับประทานโปรตีนจากพืชกับโปรตีนจากสัตว์ที่เป็นเนื้อแดงเนี่ยล่าสุดเลยค่ะปี 2020 นะคะ American Heart Association หรือว่าสมาคมโรคหัวใจของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็บอกว่านะคะเพียงแค่คนสหรัฐเนี่ยที่รับประทานเนื้อแดงค่อนข้างเยอะเนอะวันหนึ่งประมาณ 3-4 serve serve หนึ่งก็ประมาณฝ่ามือหนึ่งนะคะประมาณสักเกือบ100 กรัมหรือเกือบขีดเนี่ยเปลี่ยนแค่1เซิร์ฟหรือ100 กรัมต่อวันเนี่ยเป็นโปรตีนจากพืชลดโอกาสการเสียชีวิตจากโรคหัวใจประมาณนะ 19% และลดโอกาสการเกิดโรคหัวใจเนี่ยถึง 29% ค่ะดังนั้นโปรตีนจากพืชก็เป็นโปรตีนที่ดีนะคะกลุ่มแรกค่ะเหมาะกับคนที่รักสุขภาพหรือคนที่มีโรคประจำตัว กลุ่มที่2ค่ะ นักกล้ามนะคะหรือคนที่ต้องการออกกำลังกายอยากที่มีกล้ามเนื้อกระชับรวมถึงคนที่ต้องการลดสัดส่วนด้วยนะคะโอ้ไม่พูดถึงลดน้ำหนักละกันโอ้พูดว่ากระชับสัดส่วนและลดสัดส่วนค่ะเพราะน้ำหนักบนตาชั่งมันเป็นแค่ตัวเลขนะคะบางครั้งน้ำหนักเท่ากันบางคนรูปร่างดีรูปร่างสวยเลยเพราะเขาลดน้ำหนักถูกวิธีค่ะลดด้วยการลดไขมันและเพิ่มกล้ามเนื้อค่ะอันนี้แหละเป็นการลดน้ำหนักที่ถูกวิธีและ MX Protein ช่วยได้ค่ะเนื่องจาก MX Protein นะคะจะช่วยให้คุณเสริมสร้างกล้ามเนื้อทำให้มวลกล้ามเนื้อเนี่ยนะมีการสลายตัวที่ลดลงค่ะเนื่องจากว่านะคะถ้าเกิดว่ามวลกล้ามเนื้อเราเพิ่มก็จะทำให้การเผาผลาญเราเพิ่มด้วยต้องบอกว่าทุกๆ10 ปีของอายุเราที่เพิ่มขึ้นนะคะมวลกล้ามเนื้อเราเนี่ยจะลดลงประมาณ10 ปีเนี่ย 8% ค่ะนะคะแล้วกระบวนการเผาผลาญของเราเนี่ยก็จะลดลง 5% เพราะฉะนั้นเรากินเท่าเดิมทำไมอายุมากขึ้นนะคะเราอ้วนมากกว่าเดิมหรือลดน้ำหนักได้น้อยกว่าเดิมเพราะว่า ทุกๆ 10 ปี กระบวนการเผาผลาญลดลง 5% ทุกๆ 10 ปีมวลกล้ามเนื้อก็ลดลงอีก 8% ดังนั้นการเผาผลาญในร่างกายเนี่ยน้อยลง คนที่นะคะมีอายุมากขึ้นก็เลยจำเป็นต้องการโปรตีนด้วยนะคะไม่ใช่ไม่จำเป็นนะดังนั้นการที่ได้รับโปรตีนที่เพียงพอในปริมาณที่พอเหมาะจะช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อเผาผลาญไขมันได้ดีขึ้นนะคะทำให้กระชับสัดส่วนด้วย อันนี้ก็เหมาะกับคนที่อยากดูแลรูปร่างให้ดีนะคะอยาก ฟิต แอนด์ เฟิร์ม แล้วกัน นะคะตรงนี้เป็นการกระชับสัดส่วนไม่ใช่ลดน้ำหนักซะทีเดียว อีกหนึ่งกลุ่มค่ะ กลุ่มวัยกำลังเจริญเติบโตนะคะ ก็คือกลุ่มวัยรุ่นแน่นอนเลย กลุ่มวัยรุ่นต้องการเสริมสร้างส่วนซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแล้วก็เสริมสร้างกล้ามเนื้อ รวมทั้งแน่นอนนะคะ โปรตีนกรดอะมิโนต่างๆเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของภูมิต้านทานที่ดี ช่วยในเรื่องของการสร้างฮอร์โมนต่างๆด้วยนะคะ ดังนั้นกลุ่มที่กำลังเจริญเติบโตนะคะ กลุ่มที่เป็นวัยรุ่นก็แนะนำให้รับประทานโปรตีนเพิ่มเติมด้วยนะคะ วันนี้สรุปง่ายๆเป็น 3 กลุ่มแล้วกัน ก็คือกลุ่มที่ต้องการดูแลสุขภาพ ต้องการ กระชับสัดส่วนนะคะ หรือลดน้ำหนักนั่นเองนะ และอีกหนึ่งกลุ่มก็คือกลุ่มที่เป็นวัยรุ่นแล้วก็กำลังเจริญเติบโตค่ะ MX Protein เหมาะกับทั้ง 3 กลุ่มค่ะ